ไม่ไหนนะครับ
ขอเพิ่น
จะเป็นคนจุดให้นะครับให้ยาเขียนใส่ถูกให้เกาเด้อยาเด้อ
เขียนใส่ถูกคือเก่าล่ะ ลูกสร้างลูกมาปึก
ครับ
อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะ วันนี้จะให้แม่ไหนนะคะ เป็นคนขอตัวเลขแนวทางโชคลาภนะคะ ขอเป็นตำราวันที่
ตำลาว
12เนาะมีนาคม
เอิ้นบ่
พศ 2568 นะคะ
เมื่ออื่นเนี่ยครับเป็นพุธ
ใครเข้ามาก็
ใจก็บ่ไต่เพิ่นก็ไว้นี่อยู่
อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ
ผมเนี่ยมาถวายเพิ่นแต่ว่า
ใครเข้ามากดไลค์ขอให้โชคดีใครกดแชร์ขอให้
ผมยานไฟไหม้ป่าผมก็เลยประกล้าศจุดเพิ่นละ
มันแล้งมันแห้ง
ครับ
มีโชคลาภนะคะ
ครับ
เลยบ่กล้าจุด
ขอให้สามตัวแตกนะคะ
เพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
ครับ
คือว่าอยู่นี่ไหม้ไหม้หลาย
ใหม่ๆนั้นหลายผมเลยประกล้าศจุดถูกจุดเทียน
อืมจูดไปมันสิ
แต่ว่าเพิ่นมาถวายอยู่
ถึกแล้วมันเพราะว่าเราต้อง
เอาเฮามันหมอดบ่ล่ะทางนั้น
มอดมอดอยู่ครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
อันนั้นมันอยู่ข้างในอยู่ในศาลมันเป็นหยังครับอันนั้น
อืม
อยู่ข้างนอกกับใบใหม่มันหลาย
โอ้ยหลายอีหลี
ครับ ผมยานเปลวไฟมันกระเด็นไปใส่ใบใหม่
โอ้ยบ่แน่
ครับ
อ่ะใครมาติดตามรับชมวันนี้นะคะ อย่าลืมเด้อขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่นี้นะคะเขาเรียกว่าเอ่อศาลของ
บริวารเพิ่นก็หลายไก่กามุ้ง
ย่าสง่า
ช้าง ม้า
ย่าสง่าสาวงามสาวซาพี่น้องสาวงามสาวซา
อันนั้นแหละผมเอาบริวารมาถวายเพิ่นซอง ใหม่ๆนะ
อีหยังนี่
อันนี้ใหม่ๆน่ะ
มาใหม่บ่นี่
ครับ มาใหม่เอามาถวายให้ครับยา
โอ้
ลูกหลานยา
เออใสต้องเอา
บริวารเพิ่นบ่
เออ
แม่น
เพิ่นก็อยู่ห่มเพิ่นเห็นบ่เพิ่นก็ลูก
บริวารมา
ลูกเพิ่น
นำเนาะ
บริวารเพิ่น
อืมเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะคะ
ฟ้อนให้เบิ่งพร้อม
เพิ่นก็มีบริวารมาอยู่นำเนาะ
ลูกหลานเพิ่นก็น่ะสดใสเห็น
อืมลูกหลานทาแป้งทาลิปสติกเขียนคิ้วไว้งาม
ครับ
ค่ะ
มีแตะคูงามๆยางากับเป็นคนงาม
โอ้โห
สาวซา สาวซาคนงาม
สาวซาตัวเพิ่นอยู่แต่ในห้องเพิ่นเห็นบ่
ครับ
สิปานซาหาบ้านลือก็อยู่หม้องนี้เนาะจนเพิ่นได้เอิ้อเอาสารให้เนาะได้ยินข่าวว่า
เพิ่นก็โปรดผายลูก ลูกสร้างลูกมามื้อนี้อยากมาก็ได้โปรดผายในเด้อในธูปนี่ล่ะ
หม้องนี้เขาเจ้า
ปลดหนี้ปลดสินแหน่ติดหนี้ ธ.ก.ส. หลายเด้อหยัง
เขาเจ้าปลดหนี้กับถือเงินเป็นแสนเนาะแม่หม้องนี้เนาะ
จ้ะ เพิ่นเพิ่นปลดได้อีหลี
เป็นแสนเป็นล้านเนาะ
อืม
อ่ะใครเข้ามานะคะ ก็ย้ำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล FC ที่เข้ามาก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณนะคะ
เลขหยังล่ะ คือเลขสองเนาะ
ก็ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับเราก็มาถ่ายทำให้กับ FC นะคะ ได้ดูกันเนาะ
โอ้เลขสองก็ดี
ครับ
มันก็เข้ากันไปอยู่
ได้แล้วบ่แม่
สองอันนี้ลาวเด้อลาวพัฒนามื้ออื่นติ
ได้เลขหยังเนาะเลขตัวแรกตัวใดแม่
ครับ
ลาวพัฒนา
หายไปตำลาวเด้อยาเด้ออย่าจำวันที่ผิดเด้อยา
เออลาวเด้มื้ออื่น
วันพุธที่สิบสองมีนาคมเด้อยาเด้อ
วันที่สิบสองมีนาคม
หายไปตำลาวเด้อ
เดี๋ยวรอดูนะคะ
จำเสียงลูกชายเพิ่นได้อยู่
หืม
จำเสียงลูกชายเพิ่นได้อยู่
จ้า
มาบ่อยครับ มาหายาบ่อยๆ
นั่นล่ะจำเสียงได้
สาธุเด้อยาเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะเดี๋ยวถ้าโชคดีในวันพุธนะครับ จะมีข้าวเหนียวไก่ย่าง
ตำปลา ตำปลา
ส้มตำนะครับ มาถวายให้กับทางยานะครับพร้อมนำดื่มนะครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่นมักจั่งซั้นแหล้ว
ครับ
ผู้หญิงก็ต้องมักกินตับ
เพิ่นมากินส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำแม่นบ่
อืม อืม
ผมซื้อมาให้เท่าไหร่ใหญ่เด้อผมมาแบ่งเครื่องใหม่ละ
เออ
บักโม่บักบักโม่กับหน่วยใหญ่ๆติ
ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ครับก็มาแบ่งเครื่องกับบ่ายเพิ่นมี
อืม
ซื้อมาเป็นโตเลยอ่ะยาเพิ่นเขียนให้นะครับ ตัวแรกเป็นเลขสองนะครับ
นกสองงามแท้
สาธุเด้อยาเด้อให้ไปตำลาวเด้อยาเด้อไปตำลาวมื้ออื่นนะครับ
ตำลาวมื้อ
ครับ
เดี๋ยวเจ๊ตังจะหาตัวเลขให้นะคะ
อื่น ตำลาวตำไทยตำลาว
มาแม่ให้ FC เบิ่งนำแหน่
ตำไทยกับตำลาว
ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ
เอ้า
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆ
ตำลาวกับย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามเด้อครับ เด้อตัวแรกนะครับย่าเขียนให้เป็นเลขสองนะครับ
เลขสองแล้ว
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
บ่เห็น ขออนุญาตยับมานี่
อืมเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นให้จักลูกสร้าง
มันสูง
ครับ
ลูกมาเรามา
เพิ่นก็สิ
ขอเจ้าที่เจ้าทางนำเพิ่นเถอะ
โปรดภายเนาะแม่เนาะ
โปรดภายบ่ได้มาข่มขี่มามีแต่มาดี
เพิ่นแฮ่ เพิ่นแฮ่งอยากให้ถูก
เพิ่นยังอยากให้ถูกไปโพดนี่เพิ่นก็อยากทำบุญคือกัน
แม่แม่ซื้อได้บ่แม่เป็นเทพอยู่กับเพิ่นนี่เพิ่นแม่ซื้อได้บ่จ๊ะ
ค่ะ เพิ่นก็อยากทำบุญคือกัน เพิ่นอยากโปรดภายลูกหลานคือกัน
อ๋อ
คันมาดีคันมาทุบมาหยังมันก็แม่นเรามาดีบ่เป็นหยัง
กระจกหญ้ากับบานใหญ่ๆนะครับ แต่เครื่องอัสดุนะครับกับทำบุญต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่นกลับมาบูชามาขอกับญา
บ่เป็นตาลมโอมบ่กระจกเพิ่น
นั่นแหล้วหนูบ่แม่นลมมาแรงมันสิแตกหนูว่า
บ่เป็นหยังหรอกครับ
เอาไปอิงไว้หยัง
แต่ว่าบ่เป็นหยังนี่ล่ะผมว่าผมก็พิงไว้ตั้งแต่เริ่มต้น
อิงถ้าถ้ามันพายุพายุมันสิหน้าพายุเดะ
ครับ
หาพายุเนาะแม่เนาะ
นะตัวแรกญาเพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับ เป็นเลขสองนะครับ เดี๋ยวสิมัดกระจกให้ญาก่อนครับซะ
เขียนจะได้
มัดมัดไว้
มันมันลมมันบ่แน่นอนเดะมัดใส่กับอันนั้นนะนั่นนะทั้งหัวน่ะมันมีอยู่หม้องงัดขึ้นนิดหน่อยนั่นเออนั่นล่ะ
เอาไปเอา เออนั่นล่ะ
เอาเสือกมันมัด
มันมีมีมีลวดน้อยบ่
บ่มีลวดก็เอาถุงนี่แหมถุงพลาสติกแหย่แล้วก็มัด
เออ ลืมเนาะ ลืมเอา
เราก็บ่รู้เนาะคันจั่งซั้นนั่นย้านมันพัดแตก
อืม ยางเห็นหนึ่งอยู่นี่เห็นบ่ยาง
ยางมันก็บ่ทนเด้แม่
ยางบ่แข็งแรงเลยเนาะ
เอาพลาสติกซะก่อนจะมื้อหน้าจั่งเอามาใหม่
พลาสติก นี่ นี่พลาสติกบ่เฮ็ดจัง
เดี๋ยว
ลุกไม่ได้นี่
เอ้ยนี่เอานี่
พลาสติก อ่อนดีกว่า
บ่ต้องแกะออก
หือ เอาหลอดเอาหลอดหลอดเหนียวกว่าพลาสติกบ่
นี่ เออนี่นะมัดใส่กับอันนี้ไว้บ่คันลมพัดมานี่เนาะแม่เนาะ
อืม
อย่างน้อยก็มีแนวอันนี้อยู่สินะ
จองไว้ใส่บันไดเพิ่นพู้นใส่ที่เลขเลขเขาเชื่อมมันเทิงๆอะผูกไว้
แม่ผูกได้บ่พอดีบ่
อืม ได้ บ่ได้ก็
ได้
พลาสติกไปผูกอีก
ได้แนนติ๊ก
ได้ได้ ได้บ่
ได้ครับ
โอ้เหนียวดีเว้ยนั่นแน่นติ๊กเลย
จังสันยังมั่นใจได้อยู่เด้
โอ้ยแปดสองพอสองแปด
คุณว่าแกตัวเดียวกันแถสาธุเด้อครับเด้อ
สองแปด เอามันก็ มันก็บ่แน่เด้คือว่าอันเลขใหญ่ก็จั่งหนึ่ง
อยู่ภูมิหมองเก่า
ครับ
เลขอันนี้ก็จั่งหนึ่งมันก็ได้นำกันได้คือกัน
เนาะแม่เนาะ เอาเมื่อกี้เขาได้เลขอิหยังแม่อยู่หัน
สองแปดหก
สองหกแปดบ่
สองแปดหก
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 ค่ะ
อันนี้ก็สองแปดเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ยซื้อง่ายเลยป่านนี้พี่น้อง
คือง่าย
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะ FC นะคะ
มาเด้อแม่มาเอาโชค
แม่เรามาเก็บขวดบ่จ้ามาเก็บขวดเหรอคะ
มันก็ง่ายจ้ะ
เพิ่นมาแตหนาแตะสวนเพิ่น
อ๋อแต่หน้าเพิ่นอยากมาเอาโชคนำ
เอาโชคจ้ะแม่
อ่ะตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับ
อยากปลดหนี้บ่ คันมีหนี้มีสินก็เอาไปปลดถูกแล้วก็ปลดหนี้คนเราก็ต้องมีหนี้แหล้วเนาะแม่
สาธุเด้อยาเด้อ
จ้า
สาธุเด้อยาเด้อคนงามสาวสาสาวสาคนงาม
สวัสดี FC นะคะสวัสดีพี่นันนะคะสวัสดีคุณกุราบนะคะ
ถูกดูดูเด้เพิ่นให้ดูดู
ตอนนี้อยู่ที่ไอ้ายบุญมีผีลานตมนะคะท่านผู้
ถือกน้ำเพิ่นอยู่งวด
บ่
ชม
บอครับ
เอมาเอาไหมเอมาเอารุ่นเจ้า
ตรงนี้ก็คือ
บอครับ
เอร่างหวยหยังนี่ล่ะเพิ่นถือ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อแม่เด้อ
เพิ่นเพิ่น
โอ้แม่ก็เป็นคนถือกันวะ
นะ ลูกสาวจ้ะ
อืมครับ
เออ
ก็ต้องถูกเด้
บอกถูกบ่ครับ
เดี๋ยวไปหา
อย่าไป
คุณแม่ก็ถือว่าเพิ่น
แม่กัน
อย่าไปว่าบ่เชื่อเพิ่นเด้
โชคดีนะครับเพราะว่าแอดมินมาขอ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้เด้แม่
แม่แม่นั่นถือกันบ่ลูกสาวบ่แม่
ลูกสาวค่ะ
โอ้อันตอนที่มาจุด อันตอนนั้นเลขอีหยังอะแม่
ตอนตอนพวกฉันมาตัดอ้อยไหม
อ๋อ ตอนที่มาตัดอ้อยเห็นอยู่ตอนนั้น
ค่ะ
อ๋อ ลูกสาวเพิ่นได้เข้ามาเบิ่งแม่นบ่จ้า
แมนค่ะ
มาจุดธูป
ตอนนั้นนั่นเลขอีหยังเนาะมันเข้าสองงวดติดเด้ตอนนั้น แม่นบ่
เจ้าถูกตัวใด
ล่าสุดนี่เป็นเลขอันหวยลาวหวยหยังนี่ล่ะเพิ่น
หวยลาวแม่
เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเอารุ่นพวกกัน
ค่ะ
อันเจ้ามาไหม
จ้าแม่
เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็เลย
หมายความว่าซุมหนูมาจุดแล้ว
เพิ่นถือ
เพิ่นก็มาเบิ่งที่หลังแม่นบ่จ้า
แมน แมนค่ะ ลูกสาวผู้ใหญ่
โอ้
แม่บุญธรรมถูกเด้
ค่ะ
เพิ่นถือเพิ่นก็เอาแนวมาถวายอยู่
เพิ่นก็เลยโชคดีเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
อ่ะมื้อนี้อีแม่มาเป็นตัวแทนลูกสาวจังสิได้ไปเล่าให้ลูกสาวฟังเนาะแม่เนาะ
ก็ต้องเชื่อเพิ่น
เดี๋ยวสิโทรบอกเพิ่นมาเบิ่ง จ้ะ
ก็ขอให้โชคดีอีกนะแม่เด้อ
อ่ะพี่น้อง
ค่ะ
โชคให้หมาเนาะแม่เนาะ
ครับ คุณแม่เพิ่นก็มาตัดอ้อยอยู่แถว
เลขหก
อ่ะ
บริเวณไกลๆนะครับเพิ่นก็เคยโชคดีกับ
เลขหกอีกเกตัง
ฮะ
มันแม่นบ่เพราะว่าเลขหกเด้นี่
ย่าสง่านะครับ
เอาเลขหกอีแม่
เลขหกเด้น่ะ
เลขตัวเดียวกันเลยเนาะแม่เนาะ
สองแปดหก
มาแล้วท่านผู้ชมนะคะ
เขาเจ้าก็ให้ตัวเดียวเนาะข้อยก็เป็นคนเดาเนาะ
ตัวแรกงาไปเขียนให้เป็นเลขสองนะครับตัวที่สองเป็นเลขแปดนะครับ
ป้าดแม่ไหนคือแน่นอนแท้แม่เฮ็ดจังสี่มันจังสำบายมันบ่ได้ใช้หลายหลายงบหลายโตหลายบาทเนาะ
อ่า
อีหลีเด้
เอาเพิ่นก็ออกมื้ออื่นเนาะตัวนี้มานี้มื้อนั้นก็สิออก
ให้ทุนไปเย่ารัฐบาลไทยนะแม่เนาะ
เลขไง มันสิบอกอิหยังหลายตัวที่มันก็บอกแค่นี้ล่ะ
ครับ
โอ้ก็ดีแท้เนาะบ่เปลืองเงินได้แบบนี้เนาะ
อืม
อ่ะ FC นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ใครที่มีงบน้อยเสียงโชคลาภตัวนี้ได้เลยตีแม่
ค่ะ มื้ออื่นเป็นวันพุธเนาะ
วันพุธครับ
อืม
ให้ FC ไปเสี่ยงตำลาวก่อน แล้วค่อยยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยนะคะสำหรับเดี๋ยวเด้อ
ลาวพัฒนาบ่
ค่ะลาวพัฒนา
จักทุ่ม
สองทุ่มครึ่งนี่แหละแม่
อืมสองทุ่มครึ่งนั่นงามบ่บัดนี้
อาสัตว์เด้อยาเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคไม่ลาบนะครับ
ตัวเดียวกันเลยแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าออกตัวนี้นะครับ ลูกหลานจะเอาน้ำข้าวเหนียว ส้มตำไก่ย่าง
เลขสามตัวก็สามหกแปดนี่
ผลไม้พร้อมน้ำดื่มมาถวายกับทางยาเด้
จ้ะ
สามตัวก็สามหกแปด
อยาเด้อ
จ้ะแม่
สองแปดหกหกแปดสองนะครับ
เปี้ยเลยจักมันยังอยากมามื้อนี้
ถ้าแตกสามตัวนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะ
มื้อนี้อยากมา
ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะเนาะผู้ใดอยากถวายหยังกะ ออกสักก่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขของย่าสง่าสาวซาคนงามว่าสันเพิ่นว่า
เพิ่นบอกอย่าซื้อน้อยหลายมันสิบ่วิดหนี้
ฮะตัวนี้ว่าให้ซื้อหน่อยบ่แม่
เออห้าร้อย
ถ้าซื้อหน่อยคือสิบ่วิดหนีนบ่
บ่ซื้อห้าร้อยก็สามตัวได้เงินหลายแสนอยู่เดะ
ครับ
ค่ะ จัดไปเท่าใดแม่กับตัวนี้
ห้าร้อยสามร้อยสองร้อยแล้วแต่เงิน
เอาหาลอยคูณอัพ
แต่แต่กำลัง
แต่ว่าอย่าเอาเงิน
เลยเนาะ
นะครับเนาะ
อย่าซื้อซาวเถาะมันได้น้อยสิบ่วิดหนี้
ครับ
อ่าสิบบาทจะซื้อ ให้ซื้อหาร้อยอัพบ่
เออ เออเออไป
อืม
กับสรุปตัวเลขนะครับ ของย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับตำราวพรุ่งนี้นะ
โอ้แต่แม่น ถูกคักเนาะ เพิ่นก็ให้ตัวเดียวกันนี่
โชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำราวกับคุณย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานๆนะครับ
โชคๆได้ยายไปซื้อยาย
สวัสดีครับ
จ้า
อ่าซื้อได้หลาย
อ่ะขอให้
ค่ะ
FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
ซื้อเท่าเรามีเงินนั่นล่ะแต่ว่าบ่ให้ยืมซื้อ
ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ
มากันแปดถือ
ก็สำหรับ
งามบ่ล่ะ
สามโมงนะแม่
ตัวเลขของย่าสง่านะคะ
มากันแปดคนถือ
งามบ่
อันนี้จะเป็นตำ
สามไหม
แปดลูกมันเจ้ามาเอาน่ะ
ลาวนะคะ
ครับ
เป็นตำลาวในวันที่
เอมาเอมาเบิ่งเป็นหวยลาวหวยหยังเพิ่นล่ะ
12 มีนาคมพศ 2568
แม่นงานกระถือ
เพิ่นก็ลาวเด้เพิ่นนั่น
286
ครับ
ล่ะคือพ่อกันล่ะ
286 นะคะ
เพิ่นก็เป็นอันนั้นเจ้าแม่เพิ่นเป็นหมู่
อย่าลืม ไปกลับ
เจ้าเอง
นะคะ
ครับ
บนล่างด้วยนะคะ
อ๋อแม่นบอกคุณ
อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ
คุณเอแม่นบอก
ชื่อว่าเอค่ะ
เออ๋อครับครับทักทาย
ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
แต่ใหญ่ค่ะ
อยู่
เฮงๆ ปังๆรวยๆ ค่ะ
อยู่กรุงเทพเพิ่นอยู่บ้านตามเล่าในสองแปดหกสองแปดหกเลยค่ะ
หืม ตำเล่าว
ค่ะ
จุดทูบได้
จุดธูปได้ก็สามหกแปดแล้วก็สองหกแปด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ